จะปิดให้นะ
โอ้สวัสดีครับโอ้โห หลังทำทันทีนะครับ ตอนนี้นะครับเวลานะครับ จะตี 1แล้วนะครับ
จริงเหรอ หลอกปะ
ไม่ได้หลอกไม่หลอกเที่ยงคืนกว่านะครับ
ยังอยู่วันที่สองอยู่โอเค
นะครับ หลังทำทันทีนะครับ แก้จมูก คด แล้วก็ทำตานะครับ ยังไม่ค่อยตื่นดีนะครับที่ฝากเรียกฉิมมานิดนึง เรียกไอ้ฉิม
อ๋อฉิม
ครับ โหนี่เรียกว่าเพิ่งตื่นเรียกว่ายังไม่ตื่นดีกว่าครับ
สลึมสลือ
สลึมสลือนะครับ โอ้โห
เดี๋ยว เราจะขอดูข้างล่าง
ได้ไม่เห็นดึงได้เลยครับผมถ่ายได้หน้านะครับ
ดึงได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้เลยได้เลย
เพราะว่ามันเป็นปูน
ครับ นี่นะครับทรงโหสวยมากเลยนะครับ
สวยพูดจริงหรือหยอก
เดี๋ยวให้ดูกระจก
เมื่อยก้นมาก แบบหนักเยอะ
แนนอยู่นะคะ
นี่นะครับให้ดูก่อนทำนะครับ
ก็เราแกะ
นี่นะครับ เป็น จมูก ที่ ประสบอุบัติเหตุมาตอนเด็กเด็กน้อยมากจนจำไม่ได้ว่าไปชนอะไรมานะครับ
อือฮึ
จะดูให้ดู
แล้วก็
ตามทรงของเงาเลยเงาที่สะท้อนแสงนี่ก็คือจะตรงแล้วก็หักมาตรงนี้เลย
นี่นะครับ
อืม
แล้วก็ทำตาด้วยนะครับแล้วก็ ทำทันทีนะครับ ผมขออนุญาตให้ดูหน้าตรงก่อนโอ้
สวยไหมคะ
สวยครับลืมตาได้ยัง
ได้ค่ะตามสบายเลยลืมตาเลยเดี๋ยวจะพาไปตบตา
ลองลืมตาหน่อย
มันเป็น
มันยังตึงๆใช่ไหมครับ
วันนี้เพราะนอนมานานนิดนึงเพราะว่าทำสองอย่างเลยนะครับ
อืม
ต้องเช็ดตาใช่ไหมคะ
อ้าวลืมตาได้ยังครับลืมตาได้ยัง
ลืมตาได้ค่ะลืมเลยลืมก็กล้ามองเลยมองปุ๊บ
โอ้โหนี่สดจริงๆนะครับเนี่ย
นี่
จมูกนี่
สดสดจากเตียงเลย
สดจากเตียงนะครับแล้วก็จมูกนี่คือยังไม่ได้ ใส่เฟือกเลยนะครับ ก็ให้ดูกันเลยว่าทำเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ
อืมอันนี้จะเป็นจมูกยังไงครับ
เป็นคุณหมอไปไหนแล้ว
<laughs>
จมูกไขมันเนื้อเยื่อ
อ่า
จมูกไขมันผสมเนื้อเยื่อเทียมปนเติมเนื้อเยื่อเทียมเข้าไปด้วยนะครับไม่ได้ใช้ซิลิโคนนะครับ
ไม่ค่ะ
ไม่
นี่นะครับ
เอาหัวขึ้นนะ
แป๊บนึงค่อยๆลุกนะครับ
สามารถ ไม่เป็นไรค่ะไปตามเตียง
พิงไว้พิงไว้
โอ้ลุกแล้วครับ
เมื่อย
เป็นฝรั่งเลย
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยว
ตอนแรกเป็นสาลี่
ฮัลโหล
ตอนนี้เป็นฝรั่งแล้วครับ
เอาสวยๆได้ไหมชมพู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ชมพู่ เนี่ยครับตื่นแล้วครับ อันนี้เมื่อกี้การแสดงไหมเนี่ย
แสดงตรงไหน
ตื่นจริงหรือเปล่า อุ้ยเป็นฝรั่งเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยว
Hello, my name is ส้ม you know.
เดี๋ยวผมให้ดูในนี้ดีกว่า ให้ดูในเขาเรียกว่ากลับกล้องกลับกล้องกลับกล้อง
โอเค
อ่า
อ่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้เดี๋ยวโทษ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 โอ้โอ้
โอ้
เป็น
พี่ไม่บีบตา
เจ็บสุดก็ตอนนี้
ดึงผม
ติดผมโมพอแล้วพอแล้ว
โดนไปหลายเส้นเลย อ่ะเดี๋ยวเป็นไงครับ เป็นไงเป็นไง เห็นหน้าตัวเองเพิ่งตื่น
อืม
โอ้โหเป็นคนละคนเลยนะเนี่ย
เอ๊ะนี่คือคนมาคุยหรือว่ามี
เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมทักมาไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
อ่า เป็นไงครับ เห็นหน้าตัวเองครั้งแรกครับ
คือก็ อาจจะต้องรอให้ยุบกว่านี้อีกนิด
อย่าเพิ่งไปจับนะ
โอเคไม่จะ
เดี๋ยวเขาต้องใส่เฝือกด้วย แต่ว่านี่ให้ดู เฉยๆนะครับ อันนี้ดูรูปก่อนทำก่อนรูปก่อนทำรูปก่อนทำ
ใครป้านี้ใครคะ
เป็นไง
I don't know her.
โอ้โหพูดภาษาอังกฤษไทยเลย
อืม
ทำเสร็จแล้วเป็นฝรั่งนะครับ accent มาเลยครับ
สวยไหมคะ ดีขึ้นไหมคะเดี๋ยวรอต้องรอยุบก่อน
ใช่ต้องรอยุบอีกนิดนึงครับ
อันนี้คือสดจากเตียงเลยนะคะ
สดจากเตียงเลยครับ
ใครคือที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ก็ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าเคสนี้เป็นยังไงก็จะมีโพสต์ก่อนหน้านี้นะครับที่จะเป็นรูปก่อนทำนะครับ
ให้ดูรูป รูปก่อนทำ
ก็คือจะเป็นคลิปนี้ก่อนทำจะอยู่
ในไลน์ให้
สังเกตจากจมูกก่อน
อ่า
คือ point หลักคือจมูก
อืมครับ
คือค่อนข้างจะมองเห็นเลยว่ามันมี
ไปดูคลิปก่อนทำได้
อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนอย่าเพิ่งโดนเดี๋ยวโดนเสร็จ
เอียง ไม่โดนไม่โดนแค่
อย่า
สาธิตเฉย
เนี่ยอันนี้นะครับโอ้โห เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้หลับไหม
สลึมสลือ
สลืมสลือ
มีหลับไปช่วงหนึ่งค่ะ
ฝันไหม
เออจำไม่ได้
จำไม่ได้เอาเป็นว่าพอหลับได้นิดๆหน่อยๆไม่ได้ถึงกับหลับลึก
ใช่ใช่ใช่คือสามารถโต้ตอบได้
ใครคุยอะไรก็ได้ยินรู้เรื่อง
ต้องขอคิวด่วนแล้วค่ะคุณหมอคิวแน่นนะรีบมาต่อ
ฝากอ่านคอมเมนต์หน่อย
บอกว่าอะไร
<laughs> นี่คนไข้ทำเสร็จ
ตาสวยตาสวยขอคิวด่วนนะ
คนไข้ทำเสร็จอ่านคอมเมนต์ได้เลยนะ
อันนี้
อ่า
เป็นการทำชั้นตาที่ระดับกลางนะคุณหมอจะให้เลือกเลยว่าชอบประมาณไหน นะคะ
แล้วเราชอบแบบนี้ประมาณนี้
เราชอบความธรรมชาติด้วยแหละไม่อยากให้ดูมันแบบดูทำจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้มันก็อาจจะยังดูบวมนะเพราะมันเนี่ยดูดิคือเพิ่งลุกจากเตียงเลยนี่คือแบบ
อ๋อ เหมือนคนเพิ่งตื่นด้วย
ไม่เหมือนคนแบบว่า เพิ่งกินมา
เพิ่งกินเพิ่งดื่มมา
เพิ่งดิ้ง
เพิ่งดื่มมา นี่นะครับอาจจะดูเมาๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าให้ดูกันสดๆเลยว่าเนี่ยออกมาจากเตียงเนี่ยแล้วจมูกเป็นทรงไหนเดี๋ยวหันหน้าไปด้านนู้นให้ผมนิดนึง นะครับ
ได้ไหม
โอ้โห สวยเลยครับ อย่าเพิ่งหันมาอย่าเพิ่งหันมาค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
ไม่อยากเห็นบ้างอ่ะ
อยากเห็นบ้างนะเดี๋ยวไปดูในไลฟ์ไปกดแชร์ให้ด้วยนะ นี่นะครับหันมาด้านนี้ครับหันมาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ นี่นะครับ ทำเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ จริงๆขั้นตอนเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะยังไม่เสร็จนะครับ ต้องแปะเฝือกด้วยนะครับ แต่ว่าเราขออนุญาตให้มาดูก่อนนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ฝากบอกคนดูหน่อยที่อยากทำ
คือลองมาปรึกษาคุณหมอก่อนก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยถ้าว่าดูว่าเรามีจุดบกพร่องตรงไหนแล้วเราอยากแก้ไขตรงไหนบ้างโดยส่วนตัวก็มีตรงจมูกแล้วแต่ว่าพอคุณหมอเห็นว่าเออตาเนี่ยไขมันเริ่มเยอะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออ มา ทำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตัดสินใจทำทีเดียวเลย
ให้ดูรูปก่อนทำอีกทีชัดๆนี่คือก่อนทำดูจมูกนะครับเบี้ยว
ให้ดูรูปก่อนทำอีกทีนึง ชัดๆ เฮ้ย
อุ้ยทำไมจิตใจ
สะดุ้งเลยครับเดี๋ยวใช้คำว่าเบี้ยวเรียกว่าไม่ตรง
เรียกว่าเอียงนิดนึง
เอียงนิดนึง
อีกนิดนึง
แล้วกันเออ
เอียงซ้าย
อันนี้ก่อนทำเมื่อ
เอียงซ้ายแม่ยายชอบ
ผิดรูปผิด ผิดรูปผิดรูป
ผิดรูป
เห็นรูป
ดูแบบว่าไม่สมมาตร
อืม
ก็มาปรับใหม่ให้สมมาตรนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ตาหนังตาเยอะ
ตาเยอะมาก
ใช่
แล้วก็ทำตาของฉันทำพร้อมกันเลย
อืม
ในวันเดียวผมจะเข้ามาถ่ายไม่ทันเพราะว่าทีมงานเนี่ยเขา
ค่ะ
standby แล้วทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ
ใช่ทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยนะครับ
นี่ก่อนทำและนี่คือหลังทำทันที
ทันทีนะครับ
จากเตียง
จากเตียงนะครับ แล้วก็อาจยังดูง่วงๆ เดี๋ยววันหลังมาอัปเดตกันต่อนะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ